สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ มื้อนี้ เรือรวมคนอีกแล้วครับ แต่ว่าได้ซีหนังครับมื้อนี้ ไปทางโซนบ้าน อำเภอบ้านม่วงคำตากล้าครับ โดยสารถีก็คือท่านรองนี่แหละเนาะนี่ครับ
ครับ
ระวังพวงมาลัยได้ไปหอดวงเวียนเดียว
ครับสายแห้วครับ
อันนี้สายแห้ว อันนี้อาจารย์สมพรครับ
สวัสดีครับ
ร่วมมื้อนี้ได้ซีหนังครับ เพราะว่า เสี้ยนร่องติดงานไถนาด่วน ยังหลาย ลูกน้องอยู่ทางหลังครับ ไปโซนอำเภอบ้านม่วง คำตากล้าสกลครับ ห้วยไปนี่ละโอ้ยพามาหลายเที่ยหลงลืมอยู่บ่นี่ ไปยาว ไป เอาฮอดไม้บ่ละเด้อพี่น้องสภาพอากาศเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้ง เดี๋ยวนี้มืดครึ้มเผลอฝนไปฝนทำหัวซื้อก็บ่จักดอกครับ
จะสิรอดบ่รอด
ยังสิรอดบ่รอดละจังว่ากันผู้ใดมีแต้มบ่มีก็ได้
ไหนใจมาก
ไปย้อนแนวมักครับ
สายแห้วก็ต้องถามหาเด้อแก้ม
ไหว มึงสิได้หรอแม่ ไป ครับอาจารย์ พากันมาทั้งโซนอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลครับ สี่คน มาหมายที่หนึ่ง กับบ่มีแต้มหยังหมายที่สองกับบ่มีแต้มครับ นี่เป็นหมายที่สามครับ หมายที่สามหย่อนหย่อนมาทางบ้านทงโพไส้ครับ ติดถนนดำนี่ ท่านล่องเอาตัวหนึงใส่ไว้นี่ ตัวหนึงใส่ฝากทางไว้ทางพุ่น ส่วนพญทุ่นนั่นเอาไปใส่ฟังนี่ ถือมดแดงยองเอาลงมาไว้แล้วเลยบ่ใส่อีกครับ ส่วนอาจารย์สมพรนั่น ไปทางพุ่นครับพุ่น ไปใส่ทางพุ่นส่วนผมนี่ใส่ไว้ต้นชมนี่ บ่มีหยังครับ เอานกลงแล้ว ต่างคนก็ต่างแปลวลงแล้วครับ ก็สิพากันว่าสิย้ายไม้บั่นท่านร้องโทรมาว่านกกำลังเข้าห่วมต้นนกเล่าอยู่ตัวอยู่ฟังทางดำทางพุ่น เอาลงกับล่ออาจารย์สมพรกับไปเบิ่งนกอยู่ครับ เอาจังว่ากันตอนไปเบิ่งว่าครับ ผู้ใดสิหมานเนาะ ลมครับ อาจารย์สภาพอากาศลมครึมก็มีฝนตกลิ้นน้ำครับ ย่างขึ้นมาหารถเพียครับล่อหมู ส่วนท่านร่องก็สิได้ทาเพิ่นครับ พุ่นสายแห้วนั่งอยู่เถียงพุ่นครับพุ่น รออาจารย์สมพรก่อน สอดมาแล้วครับ อ้ายใหญ่อีกผู้หนึ่ง อาจารย์สมพรห้วย คือยกโป้มาจังสั้น เรียบร้อยครับ อาจารย์แต้มแรกครับ หอยต้องตอนหิวต้องตอนเลยครับ กับพะเนียดคอนบน กับนกต่อเพิ่นอีกตัวหนึ่งเนาะนกฝึก
มันได้มีซื้ออยู่
ยังบ่ได้มีซื้อมันยังเป็นนกฝึกอยู่เนาะนกตัวนี้เนาะ
ยังเป็นนกฝึกอยู่
เนี่ยครับ สุดยอดยกโป้ด้วย ยกพวกนี้ขึ้นเองเนาะกันนะมันยังโซ่โตนี่ สุดยอดครับเอาปลดนกกันครับ โอ้หมานเดี๋ยววะขนาดสภาพอากาศมืดๆครึมๆล่มๆ พุ่น
เหลืองเหือได้บ่
หลากเลี้ยงเห่อเลยพุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่น
เฮ้ยเจอค้อนบน
เจอค้อนบนซะแล้ว เนี่ยครับ
เจ้ายังบอกว่านั่นบอกเสื้อนะ
นี่คือผู้ที่หมานครับเดี๋ยวนี้แต่ว่าผู้ต่อไปล่อทันล่อง ส่วนผมกับสายแห้วนี่ บ่คือ สุดยอดครับหนึ่งแต้มมามือนี้มีแต้มแล้วครับอาจารย์พี่น้องเอ้ยสุดยอดเอาใส่ถุงบาทนี่
เหยียบค้อนนะมึง
ครับพี่น้อง ย้ายมาไม้สุดท้ายครับ มาแถวบ้านเจ้าของครับตำบลบ้านจันทร์บ้านนี่ มาไม้นี่พี่น้อยได้รุ่นอยู่ครับ นกเขาห่วมอยู่แต่ว่าบ่เข้ามากับบ่เถียงมายังลงกินอยู่ดินบุญเซย นกปลากับ
นกต่อบ่หมานครับ
นกต่อก็เลยเป็นบ่หมานตัวนี้ ก็จะได้ตัวเดียวนั่นนะครับของอาจารย์สมพรครับนั่น จับถุงขึ้นจังหน่อยดูลูกเพ่ นี่ มีคนเดียวเป็นพระเอกครับ
เอาขี่จะค่อยเลยนะ
ขี่เสะค้อนในสายแห้วเนี่ยว่าสั้นสายแห้วว่า นั่น โอ้ยโทรศัพท์เป็นยังก็ยังลงยากเท่าบัด นี่ครับนาผู้มัน <laughs> มีคนเดียววันนี้เป็นพระเอกสุดยอดเลย คนอื่นเป็นผู้ร้ายหมด
บ่ได้เด้อ
ฮะ
บ่ได้นะโมนี่
ผู้ร้ายจ้า
ประธานเอาเสือ
ยืนยัดสายแห้วคือเขา
สายแห้วจังได๋ หนึ่งแต้มต้น
ยิ่งทั้งผู้ชายเขาไปเคลียร์กันนี่
ฮะ พุ่นครับผู้ผ้ามูมามือนี่ ยักสิหมานบ่หมานดอก ย่างมาหนาแห้งๆแต่ว่ายิ้มแย่ๆ
เจ้าของหน้ามาเนาะ
เจ้าของหน้ามาว่าซั่นโอ้ยนกคือยังเถียงกันกอกๆอยู่ผมไปเอานกลง
เจ้าของหน้ามา
โอ้
เท่าอันขี่รถเสลิงมา
เรามาซองเมืองหน้าเรามาเล่นอยู่นี่ล่ะ
เราว่า
นำอยู่นี่ล่ะ
เอาว่ามันนกปลานกเจ้าบ่ <laughs> โอ้ย โอ้ย
หมานตัวเฮา หมานแต่เจ้าของหน้าครับพี่น้องช่วงนี้หนึ่ง มาตอนนกอุปสรรคก็คือฝนตกลมสองเจ้าของหน้าเพิ่นมาวานปุ๋ยวานหยังสามขันต่ออยู่โคกเขาเจ้ามาหาเก็บเห็ดครับยามนี่ ก็แต่ว่ากลับมาคือเก่าเพราะว่าความ มัก ยามบ้างแน่ก็นัดพ่อกันจังซี่ล่ะพี่น้อง จังใดก็ฝาก ติดตามให้น้ำแน่ครับ
เปิดกล้องไว้ยัง
หึงๆนะพ้นทีหนึ่ง พบพ่อกัน ทีมงานอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยขออำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ดำรงตำแหน่งเหมือนเดิมสายแห้ว อันนี้ มือนี้เป็นพระเอกสุดยอด
พนักงาน
<laughs> เป็นถือว่ายกให้เป็น
ร่องคณะท่าน
ท่านร่องว่างได้ก็เป็นหยังเลยมือนี้
เป็นพนักท่านเลย
<laughs> อาจารย์สมพรเป็นพระท่านเลยไปสีไว้เมื่อครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม พร้อมทีมงานไปมือหนาร่วมพ้นกันไหมครับพุ่นหนทางยาวไกลเดินทางกลับบ้าน
50 โล